สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ พี่เอ๋มาอัพต้นไม้ต่ออีกนิดนึงนะคะสำหรับต้นนี้นะ น้องมีชื่อว่าสำเภาทองนะสำเภาทองพี่เอ๋ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำเภาทองนะ สำเภาทองหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า Baby Pink นะ Baby Pink Baby Pink ฟอร์มนี้นะคะ Baby Pink ฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเช่นกันนะคะ Baby Pink หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ Baby Pink หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ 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 ลูกไม้ฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ให้ที่ ขอโทษนะคะ ลูกไม้ฟอร์มนี้นะคะพี่เอ๋ให้ฟอร์มกอนะ ฟอร์มกอนะคะ มีหน่อด้วย ต้นนี้นะคะพี่เอ๋ให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นกันนะคะ ลูกไม้นะ ลูกไม้ของ พี่เอ๋ไม่แน่ใจอะนะคะ ที่ร้านเขาบอกว่าเป็นทองมั่นคง นะคะ แต่ว่าพี่เอ๋ไม่แน่ใจนะ พี่เอ๋ก็เรียกว่าลูกไม้ของทองมั่นคงแล้วกันนะ เพราะไม้กลายนะคะ ฟอร์มใหญ่แล้วก็สีเปิดได้สวยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ต้นนี้นะคะ มรดกโลกนะ มรดกโลกมีทั้งหมดห้าใบนะคะ นี่มีหลอดใหม่ออกมาแล้วด้วยนะจ๊ะ มีหลอดใหม่เพิ่งบานนะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มรดกโลกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มรดกโลกใบแหลมนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะเป็นช้างแดงนะ ช้างแดงพี่เอ๋ต้นนี้พี่เอ๋ฉีดกันเชื้อราให้เขานะ เดี๋ยวต้นนี้ไม่สวยเนี่ยเพิ่งโผล่เลย มาดู God Army กันดีกว่าเนาะ God Army นะ God Army พี่เอามาพิเศษให้แล้วกันนะ God Army นะคะ หรือว่ากำไลนาคนะ ต้นนี้อ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรนะคะ พี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ต้นนี้พี่เอาพิเศษให้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือพิงค์ปานามานะ สีเปิดสวยมากเลยพิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามาพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พิงค์ปานามานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะพี่เอาขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวยนะ สีเปิดสวยมากเลย ต้นนี้พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเช่นกันนะ ลูกไม้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นช้างแดงนะ สีเปิดสวยมากเลยช้างแดงนะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ช้างแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ช้างแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ช้างแดงนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าโพนำเงินนะ โพนำเงิน โพนำเงิน โพนำเงินนะคะ พี่เอาขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ โพนำเงินหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ โพนำเงินนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือแฮร์รี่ฟีนนะ แฮร์รี่ฟีนเปลี่ยนไว้ที่สองร้อยสามสิบนะคะ แฮร์รี่ฟีนสองร้อยสามสิบบาท กวักมหามงคลนะคะต้นนี้คือกวักมหามงคลนะ กวักมหามงคลนะคะ กวักมหามงคลพี่แอลแบ่งปันที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ กวักมหามงคลหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ทรัพย์มงคลโทษค่ะคำคูณส้มนะคำคูณส้มฟอร์มนี้นะเดี๋ยวขอแบ่งปันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ คำคูณส้มหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ หลักทรัพย์นะคะ หลักทรัพย์สีทองนะ หลักทรัพย์ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ฟอร์มใหญ่นะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ หลักทรัพย์ฟอร์มนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ หลักทรัพย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท พี่ออน
อะไร
พรุ่งนี้มาไหมอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอเดี๋ยวลูก ลูกมาแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะพี่แอบนำมาพิเศษให้นะหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นนี้เฮงเฮงแดงนะเฮงเฮงแดงพี่แอบไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
มาแล้ว ยี่สิบพอดี ไม่ไม่รอไปเขาว่าการ
แล้วใครซ่อมไฟได้มั้งนะ
ไม่รอ
ก็นั่นไงแฟนลุงไง
แฟนใคร
แฟนในลุงกุ้งอ่ะ
อยู่ไหน
กินตำเพลินอ่ะ
ฮะ
ตำเพลินอ่ะร้านตำเพลินอ่ะกุ้งอ่ะ
เหรอ
ใช่ ไปที่บ้านเสียเหรอ
แล้วไฟมันช็อตไฟดับหมดเลย
จอดดับจอดดับทั้งวัน
ร้อนนั่นแหละ
โทรข้างพระพาก็เบิกพระพาจะไม่รับโทรสองสามสายแล้ว
ทั้งบ้านนั่นเหรอดับหมดเลย
มันจอดที่กับเอาล่ะ
ช็อตที่เขาเอา
อ๋อ
ที่ปิดเปิดลงวันนี้
ดับ แต่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ล่ะไฟมัน
ทำไม่เป็นเลยตรงนั้นนะ
นั่นแหละ
เอาเกียร์ดีไหมอ่ะ
ฮะ
เออไม่ต้องก็ได้
เออเจียงมาแล้ว
ต้นนี้นะคะพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเฮงเฮงแดงนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฟอร์มสามต้นนะฟอร์มกอเลยต้นนี้เลดปานามานะเลดปานามาพี่แอ๋วก็พิเศษให้เลยฟอร์มนี้นะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะเลดปานามาฟอร์มกอหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะเลดปานามานะต้นถัดไปนะคะต้นนี้กวักนะกวัก กวักซับนะสีแดงเปิดเปิดแบบนี้เลยนะคะกวักซับเปลี่ยนมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะกวักซับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสีอัมพรนะต้นนี้คือสีอัมพรฟอร์มกอนะสีอัมพรสีอัมพรฟอร์มนี้นะคะพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสีอัมพรนะ สีอัมพรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นพลอยชมพูนะพลอยชมพูพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะพลอยชมพูหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะพลอยชมพู พลอยชมพูหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้คือมุกชมพูฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะ มุกชมพูนะคะ ต้นนี้ มุกชมพูฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มุกชมพูนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ มุกชมพู มุกชมพูนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าหยกไพลินนะ หยกไพลินฟอร์มใหญ่ๆนี้นะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะคะ หยกไพลินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นสมบัติตัวเก่านะคะ สมบัติสยามตัวเก่านะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สมบัติสยามนะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สมบัติสยามหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนต้นนี้เป็น เลกาซี่ขาวนะ เลกาซี่ขาวฟอร์มนี้พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เลกาซี่ขาวหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อำนาจเจริญนะคะอำนาจเจริญนะอำนาจเจริญฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะอำนาจเจริญนะ เดี๋ยวต้องตัดแดงทิ้งแล้วล่ะ อำนาจเจริญฟอร์มใหญ่นะคะต้นใหญ่นะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอำนาจเจริญนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบใบแดงข้างล่างนะพี่ต้องตัดทิ้งให้ แต่สีก็เปิดแดงมากๆเลยนะคะบลอดใหม่กำลังมาด้วยใหญ่มากๆเลย สีแดงมากเลยพี่อ๋ออยากเห็นใบนี้จังแดงมากเลยนะคะสีแบบสีเปิดกระดูกแดงมากเลยต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะอำนาจเจริญนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะลำต้นแบบแดงมากเลยแต่ว่าสองใบพี่จะตัดทิ้งให้นะเขาเริ่มทิ้งใบแล้วเพราะพี่เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ นะชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนนะ ทักคุยกับพี่แอ๋วได้นะคะหรือช่วยกด ฝากกดติดตามนะกดแชร์ให้พี่แอ๋วด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ